สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีเลขคู่และเลขคี่มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ เกมเลขคู่และเลขคี่เด็กๆจะได้เรียนรู้กัน แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมารู้จักจำนวนคู่กันค่ะจำนวนคู่ก็คือจำนวนเลขที่จับคู่กันได้แล้วลงตัวพอดีค่ะ ส่วนจำนวนคี่ก็คือจำนวนเลขที่จับคู่กันแล้วไม่ลงตัวพอดีนั่นเอง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันดีกว่าค่ะจำนวนเลขทุกตัวที่ลงท้ายด้วย 2 4 6 8 0 นั่นก็คือจำนวนเลขคู่นั่นเองค่ะ เช่น เลข 12 ลงท้ายด้วย 2 เลข 14 ลงท้ายด้วย 4 เลข 16 ลงท้ายด้วย 6 เลข 18 ลงท้ายด้วย 8 และเลข 20 ลงท้ายด้วย 0 นั่นเองค่ะ เลขทุกตัวที่มีเลขที่ลงท้ายด้วยเลข 2 4 6 8 0 นั่นคือเลขคู่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเลขคี่ เลขที่ลงท้ายด้วย 1 3 5 7 9 แล้วก็ 11 ลงท้ายด้วย 1 นะคะ 13 เห็นไหมคะ ข้างหลังเลข 3 15 17 แล้วก็ 19 ค่ะ เลขที่ลงท้ายด้วย 1 3 5 7 9 นั่นก็คือเลขคี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดูนะคะ ส้มของคุณครูมีจำนวนกี่ผลคะ 1 2 3 4 5 6 ถูกต้องค่ะ ส้มของคุณครูมี 6 ผลนะคะ ไหนลองจับคู่กันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ จับคู่กันแล้วนะคะ ครบหมดพอดีทุกตัวแสดงว่าเลข 6 เป็นเลขคู่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแตงโมกันค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ เรามาจับคู่กันดีกว่าค่ะ จับคู่นะคะ แสดงว่าแตงโม 5 ชิ้นของคุณครูจับคู่ได้ไม่พอดีค่ะ ลูกศรสีเหลืองชี้เอาไว้แสดงว่าเลข 5 เป็นเลขคี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ชมพู่มีด้วยกันทั้งหมด 8 ผลค่ะ ถูกต้องค่ะ เรามาจับคู่ให้เลข 8 ของชมพู่กันดีกว่าค่ะ เลข 8 ของครูจับคู่ได้พอดี แสดงว่าเลข 8 เป็นเลขคู่นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูมังคุดกันค่ะ ว่ามีกี่ผลคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ มี 7 ผลนั่นเอง เราจับคู่ให้เลข 7 กันดีกว่าค่ะ เหลือนะคะ แสดงว่าเลข 7 จับคู่ไม่พอดีลูกศรชี้อย่างนี้ แสดงว่าเลข 7 เป็นเลขคี่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาดูสับปะรดกันดีกว่าค่ะ มีกี่ผลคะ ถูกต้องค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ผลนะคะ จับคู่ให้สับปะรดกันดีกว่าค่ะ จับคู่หมดเด็กลองดูสิคะสับปะรดของเราไม่เหลือเลยค่ะ มี 10 ผล จับคู่ได้ครบพอดี แสดงว่าเลข 10 เป็นเลขคู่ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูองุ่นกันดีกว่าค่ะ ช่วยคุณ kru toon นับหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะองุ่นมี 9 นะคะ เด็กๆลองจับคู่องุ่นของเรากันดีกว่า ว้าย เหลือใช่ไหมคะ แสดงว่าเลข 9 ลูกศรชี้อย่างนี้ แสดงว่าจับคู่ได้ไม่พอดี ดังนั้นเลข 9 จึงเป็นเลขคี่ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาทบทวนกันค่ะ เลข 1 3 5 7 9 เป็นเลขอะไรคะ คู่หรือคี่เอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นเลขคี่ค่ะ เลขที่ลงท้ายด้วย 2 4 6 8 แล้วก็ 10 หรือว่า 0 อยู่ข้างหลัง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ ถูกต้องค่ะ เป็นเลขคู่นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวเลขแบบไม่มีรูปภาพกันดีกว่าค่ะ เลข 5 เป็นเลขคู่หรือคี่คะ ถูกต้องค่ะ เป็นเลขคี่นะคะ เลข 4 เป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ ถูกต้องค่ะ เลข 4 เป็นเลขคู่นะคะ เลข 8 เป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ เลขคู่เก่งมากค่ะ เลข 9 ล่ะคะ เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เก่งมากค่ะ เป็นเลขคี่นั่นเอง จบแล้วค่ะเกมเลขคู่เลขคี่แล้วพบกันใหม่กับคุณครูในสัปดาห์หน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ